สวัสดีครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้มารีวิวรถไถรุ่น L สามสองศูนย์แปด SP นะครับ รถขนาด สามสิบสอง แรง สองเพลารถพื้นฐานสภาพเดิมๆนะครับ รถสภาพดีไม่ได้มีซ่อมอะไรนะครับ คันนี้มาเดิมๆ ภายนอกก็เดิมๆครับ ท่อนคลัตช์ยังไม่เคยตัด เครื่องเดิมไม่เคยแกะนะครับ ชุดใบดันใหม่ ยกชุดเลยนะครับ ยางหน้าหลังติดรถมานะครับ ห้องโดยสารเบาะหนังหุ้มใหม่นะครับ จริงๆเบาะเดิมก็ยังดีอยู่ครับ แต่พอดีเอาไปใส่คันอื่น มีรอยถลอกตรงซุ้มล้อนิดหน่อยนะครับ ตามการใช้งาน ด้านท้ายมีเก็บ นอกนั้นก็สภาพเดิมๆนะครับ ฝาท้ายซีลล้อซ้ายขวายังไม่เคยเปลี่ยน นี่ครับยางเดิมนะครับ ห้องโดยสารอีกด้านหนึ่ง ทุกอย่างก็สมบูรณ์ดีครับ อันนี้ชุด control ใหม่เลยนะครับ สติกเกอร์ต่างๆครบถ้วนนะครับ สีตัวสีเดิม เครื่องเดิมๆ คันนี้มีอุปกรณ์ใบดันดินหน้าตาช้างนะครับ แล้วก็ผานพรวนช้างราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่าย เครื่องดีอยู่แล้วครับ รถ หนึ่งพัน ชั่วโมง ใช้งานไม่เยอะครับ สามสิบสอง เป็นรถใช้งานไม่เยอะอยู่แล้ว ระบบไฮดรอลิกหน้าหลังทำงานปกตินะครับ ระบบเกียร์ shuttle แปดเกียร์ เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังทำงานปกติเฟืองท้ายไม่หอนนะครับ น้ำหนักคลัตช์เบรกปกติ น้ำหนักพวงมาลัย หมุนซ้ายหมุนขวา น้ำหนักปกตินะครับ ไม่หนัก โดยรวมถือว่าโอเคนะครับ ภายนอก ถ้าเกิดอยากจะให้แก้ไขปรับปรุงตรงไหน ลองมาดูรถ แล้วเดี๋ยวจัดการให้ครับ รายละเอียดรถมือสองมันมีอยู่แล้วครับ รถผ่านการใช้งาน ถ้าสนใจสามารถ เข้ามาทดลองขับได้ทุกวันนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง ขอบคุณมากครับ